ขอบคุณครับ มีใครบางคนให้คำนิยาม ว่ารักคือความสุข แตกต่างจากฉันที่มองว่ารักคือความสุข อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอและรักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆขอเสียงหน่อยครับผม ขอบคุณครับ ความพยายามที่ทำเพื่อเธอ จะขอทำต่อไป แค่มีรอยยิ้มของเธอส่งมา ก็ชื่นใจ หากในวันพรุ่งนี้เธอจะตอบตกลง และคงจะคุ้มค่ามากมายแต่จะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจข้างบนช่วยกันร้องได้ไหมครับอย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอและรักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ โอ้ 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 อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้ รักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีฉันมีเธอและรักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆอาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ โอ้ ขอบคุณมากครับ ที่จริงก็ งานวันนี้นะครับหลายๆท่านก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะเราถ้าเกิดเราไม่ได้ชอบรถเราจะมาทำไมใช่ไหมครับบางทีนะครับรถเป็นศิลปะครับผมบางทีเราอาจจะ ไม่ได้ซื้อ เรามาชื่นชมเรามาถ่ายรูปเราแบบลง IG ก็ได้นะครับแบบถ่ายรูปจ๊ะนี่ฉันซื้อแต่จริงๆฉันไม่ได้ซื้อ เคยคิดที่จะทำครับแต่เพิ่งนึกขึ้นได้เฮ้ยเราไม่มี IG ก็ที่จริงแล้วต้องบอกนะว่างานวันนี้นะครับมีถึงวันที่ 6 นะครับก็ ยังมาเดินได้อีก 2 วันนะครับก็เชิญเพื่อนๆนะครับชวนพ่อแม่พี่น้องที่ชื่นชอบรถที่มีความเป็นเขาเรียกว่า Luxury Ride นะครับความหรูความสปอร์ตอะไรก็ว่าไปมาดูนะครับอาจจะเป็น Big Bike ก็ได้นะครับผม แล้วก็ ต้องบอกนะครับว่าเห็นรถแล้วแพ้ทางขึ้นมาทันทีเลย ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำไมเธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำไมเธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉันจะบ้า อยู่แล้ว เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง โปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโว้โว้โว้ คนหน้าตาอย่างฉันนั้นมันต้องเจียมหัวใจ เก็บอาการเอาไว้แม้ใจจะสั่นระรัว อยากจะให้ดอกฟ้าเอ็นดู สักตัวก็ไม่กล้าเอ่ยออกไป เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่แพ้ไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโว้โว้โว้ เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจเอาไงกันดีล่ะกับความรักเธอทำให้ใจมันต้องคิดหนัก เต็มเต็มพูดตรงตรงใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอพอเจอจริงๆได้ที่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงปองหลงรักเธอจนหมดใจฉัน มันเอาแต่ อยากบอกเธอสักครั้ง โปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโว้โว้โว้เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจเอาไงกันดีล่ะกับความรักเธอทำให้ใจมันต้องคิดหนักแพ้เต็มเต็มพูดตรงตรงใจมันตะโกนว่ามันชอบเธอพอเจอจริงๆได้ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงปองหลงรักเธอจนหมด หมดใจ เย้ ขอบคุณทุกคนที่มานะครับวันนี้ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ผมได้มา งานอีเวนท์ที่ Central East View ใช่ไหมครับก็ สนุกดีครับตื่นเต้นแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้นะครับผมวันนี้ก็ เหนื่อยกันไหมครับ เหนื่อย เดี๋ยวตรงนี้บอกเหนื่อย ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยโอเคครับ ก็อย่างที่บอกนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากที่มานะครับแล้วก็ เราอยากจะฝากผลงานนะครับหนังภาพยนตร์นะครับ My Memory 1.44 พื้นที่รักนะครับก็อย่าลืมไปดูด้วยนะครับวันที่ 23 ครับที่นี่ก็น่าจะมีโรงภาพยนตร์ทำมาอยู่ที่นี่ก็ได้นะครับผม เชิญคนเหงาทุกคนไปดูครับ มีใครเคยเหงาไหมครับ หรือว่าไม่เหงากันครับมีแฟนกันหมดแล้ว หรือว่าแต่งงานกันแล้ว มีลูกแล้ว เนี่ยมีลูกเนี่ยครับซื้อรถตู้เลยครับเนี่ย ก็ต้องบอกนะครับ แล้วก็ตามนั้นครับ โบกมือหน่อยครับ โบกมือได้ระวังรถมอเตอร์ไซค์ด้วยครับ ขอบคุณครับ ก็มันไม่อยากรู้ ก็มันไม่อยากรัก ไม่มีเวลา ที่จะคิด ที่จะสนใจ แต่พอได้เจอเธอ ก็ดูชีวิตมันผิดเพี้ยนไป ฉันกลายเป็นคนอ่อนแอ ไม่ชอบเลย เมื่อไร ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึก ราวกับเคลิ้มไป ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคย แต่พอ เธอห่างหายไปคิดจะลืมได้โทรศัพท์ยังไม่ได้เลย ทำไมต้องเป็น ไม่เข้าใจ เย้ ขอบคุณครับ มีตัวฉันเองหรือ เปลี่ยนไปถึงเพียงนี้ หมดความเข้มแข็ง และเหตุผล ไปอย่างง่ายได้ อาจเป็นเพราะเธอนั้น ที่เดินมาหาเข้ามาค้นใจ แล้วฉันก็เลยเปลี่ยนไป เพราะฉันรักเธอ เมื่อไร ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึก ราวกับเคลิ้มไป ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคย แต่พอ เธอห่างหายไปคิดจะลืม ยังไม่ได้เลย ทำไมต้องเธอ ไม่เข้าใจ เอ้าเมื่อไร ที่อยู่ใกล้เธอฉันรู้สึก ราวกับเพลินไป ไม่เป็นตัวเองไม่เหมือนเคย แต่พอเธอห่างหายไปคิดจะลืม ยังไม่ได้เลย ทำไมต้องเธอ ไม่เข้าใจ ชีวิตต้องมาเปลี่ยนไป เพราะรักเธอ ขอบคุณครับ เมื่อกี้ทำไมต้องเธอ พี่เขาหันมามอง พี่ยังกัน ขอบคุณครับ
โอเคนะคะขอบคุณคุณเจมส์มาด้วยนะ
โอ้โห
ครับผม
คะ โอ้โห เรียกได้ว่าบรรย